วีรกรรมทหารพรานในสนามรบว่าโหดแล้ว เจอความแสบนอกสนามรบถึงกับต้องยกนิ้วให้ ล่าสุดชุดดำไทยแสบจัด ลงคลิปปั่นหัวเขมรเหวอทั้งประเทศ เชื่อว่าหลายๆ ท่านน่าจะทราบกันเป็นอย่างดีว่า คนเขมรมีจุดเด่นคือหลอกง่าย พูดอะไรก็เชื่อและไม่มีการหาข้อมูลใดๆ อาจจะเป็นเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเพิ่งเข้าถึงเมื่อไม่กี่ปีมานี้ การหาข้อมูลเพิ่มเติมจึงน่าจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับประเทศกัมพูชา และเนื่องจากข้อมูลจำนวนมากถูกปิดกั้นจากรัฐบาล จึงเป็นไปได้ยากที่จะเข้าถึงข้อมูลที่เป็นความจริง ล่าสุดเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2568 ที่ผ่านมา ทางด้านเพจชื่อดังอาเซียนมองไทย ซึ่งถือว่าเป็นเพจแรก ๆ ในประเทศไทย ที่ต่อสู้กับกัมพูชาเกี่ยวกับเรื่องการเคลมมาตั้งแต่ไหนแต่ไร โดยทางเพจได้ทำการโพสต์คลิป ที่เรียกได้ว่าปั่นระดับ 10 และที่สำคัญคนที่ปั่นเขมรจนหัวร้อนทั้งประเทศครั้งนี้คือ นักรบชุดดำไทย หรือทหารพรานสุดโหดของเรานี่แหละครับ โดยในคลิปนั้นเป็นกลุ่มทหารพรานขึ้นไปกราบไหว้สักการะที่ปราสาทโบราณแห่งหนึ่ง ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีความคล้ายนิดหน่อยกับปราสาทตาควาย โดยพี่ทหารพรานก็ได้พูดพร้อมกับถ่ายว่า ปราสาทตาควายเป็นของประเทศไทยเรา พร้อมทั้งถ่ายบรรยากาศรอบๆ เราลองไปดูคลิปกันดีกว่าครับ
ก็ได้มาถึงปราสาทตาควายแล้วนะครับ เป็นของไทยนะปราสาทตาควายนะ ของไทยครับของไทย
ดูเนี่ยดูป้ายเนี่ยดูป้าย
หลังจากคลิปนี้ถูกปล่อยออกไปบอกเลยว่าเดือด ทั้งเขมร คนเขมรแห่แสดงความไม่พอใจโจมตีรัฐบาลตัวเองว่าทำไมถึงปล่อยให้ทหารไทยเหล่านี้เข้าไปในตัวปราสาทตะควาย จนกลายเป็นเรื่องถกเถียงสุดร้อนแรงในโซเชียลของประเทศกัมพูชา เรียกง่ายๆว่าหัวร้อนทั้งประเทศ แต่ในความเป็นจริงแล้วปราสาทที่พวกพี่ๆทหารพรานไปนั้นคือ ปราสาทเขาน้อยสีชมพู จังหวัดสระแก้ว ไม่ใช่ปราสาทตะควายแต่อย่างใด ซึ่งพี่ๆทหารพรานถือว่าเคยชินในพื้นที่เป็นอย่างมาก ทุกคนทราบดีว่าสถานที่ไหนคือที่ไหน เพราะงั้นไม่ต้องห่วงว่าพี่ๆเขาจะมั่วชื่อปราสาท แต่ชัดเจนว่าพวกพี่เขาต้องการปั่นหัวคนเขมรซะมากกว่า ซึ่งทางด้านเพจอาเซียนมองไทยก็ได้โพสต์ข้อความไว้เช่นเดียวกันว่า ขออนุญาตแก้ไขข้อความนะครับ แอดคิดว่าทหารไทยน่าจะปั่น แต่เขมรเชื่อหนักมากว่าไทยยึดปราสาทฝั่งเขมรได้ คลิปนี้มีคนเขมรเอาไปโวยวายว่าคือที่ไหนช่วยกันตรวจสอบ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ คนเขมรได้กลายเป็นของเล่นฆ่าเวลาพวกพี่ๆทหารพรานไปซะแล้วในเวลานี้ ปั่นกันสนุกไปเลย ระหว่างรอเขมรเปิดฉากปะทะรอบสอง ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุข ความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ